แม้ว่าฉันไม่เหมาะสมแม้ว่าฉันไม่ดีพร้อมแต่ว่าใจก็ยอมที่จะทุ่มเทเพื่อเธอ เพียงเธอเปิดใจยอมรับกัน ให้ฉันได้รักเธอ
เป็นไงบ้างอุ้มสมเจอร่องรอยพวกมันหรือเปล่าอะ
ไม่เจอเลยสงสัยเราจะมาช้าไปพวกมันคงมาถึงแล้วก็หนีไปหมดแล้วอ่ะทีนี้ก็มืดแปดด้านเลยไม่รู้ไปตามหามันที่ไหน
อุ้มสม ถ้าน้ำจากสระอโนดาตเนี่ยใช้รักษาพิษหน้าพวกมันได้ ใช้รักษาชิโร่ได้หรือเปล่าอะ
ไม่ได้หรอก ชิโร่โดนคำสาปจากอสุเรศ ทางเดียวคือให้อสุเรศเนี่ยมันถอนคำสาป น้ำจากสระอโนดาตก็ ช่วยได้แค่ให้ชิโร่รู้สึกดีขึ้นเท่านั้นแหละ
ชิโร่ จะเดินทางต่อแล้วอะ ไหวไหม
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วยอยู่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ เร็วเร็วไม่ไหวแล้ว
นี่
ขอบใจพวกเจ้ามากเลยนะ ข้านึกว่าข้าต้องตกหน้าผาในป่าหิมพานต์นี้ซะแล้วอ่ะ
ว่าแต่ เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ
อ้าวก็ครุฑไง บนโลกมนุษย์มีรูปปั้นให้เห็นเยอะแยะไปหมด
รูปปั้นครุฑฉันเคยเห็น แต่ครุฑตัวกระเปียกแบบเนี้ย ฉันไม่เคยเห็น
ที่เรียกว่าครุฑน้อยไง
นี่เราไม่ใช่ครุฑน้อยนะเราชื่อตาสวิน
ขอโทษจ้ะตาสวิน
แต่ว่า ดูจากหน้าตาและลักษณะของพวกเจ้าแล้ว เจ้าไม่ใช่สัตว์ในป่าหิมพานต์นี้ใช่ไหม กลิ่นนี้เจ้าเป็นมนุษย์เหรอ แล้วมนุษย์มาอยู่ในป่าหิมพานต์แห่งนี้ได้ไงอะ
เอ๊ะ แล้วเจ้าจะตกใจอะไรนักหนาฮะเจ้าครุฑน้อย
เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ใช่คุณน้อยเราชื่อตัดสเวน
โอเค ตัดสวินก็ตัดสวิน ไอ้เรื่องที่พวกเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยนะมันเรื่องยาวโอเค เอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะเจ้าเห็นพวกอสูรบ้างหรือเปล่า
อสูรเหรอ อสูรก็ต้องอยู่ในพิภพอสูรสิจะมาอยู่ในป่าหิมพานต์ได้ยังไง
เฮ้ย นี่ฉันเป็นคนถามไม่ได้ให้มาถามค่ะปะโถ
แต่เจ้าก็น่าจะรู้นะว่าเราจะเห็นอสูรได้ยังไงก็เรายังเกาะตรงหน้าผานั้นอยู่เลยแล้วเราจะเห็นอสูรได้ยังไง
แล้วครุฑน้อยอย่างเจ้า มาอยู่บนหน้าผาในป่าหิมพานต์ได้อย่างไร ปกติแล้วครุฑจะต้องอยู่ที่สุบรรณพิมานบนยอดไม้ฉิมพลีไม่ใช่เหรอ
เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะเหรอเรื่องมันยาวอะแถมอีกอย่างหนึ่งนะมันไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์อย่างเจ้าจะมาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของข้า จะไปไหนก็ไปเลยถ้าไม่ไปนะข้าจะจับพวกเจ้ากินเหมือนที่ข้ากินนาคเลย
โอ้โห ไอ้นี่ตัวกระเปี้ยงเดียวทำเป็นปากดีพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนเลยไงให้รู้จักบุญคุณที่เขาคนที่เขาเพิ่งช่วยชีวิตอ่ะฮะ เอาละพวกเรา ไปดีกว่าไปตามหาอสุเรศที่อื่นเถอะ
ป่าหิมพานต์เนี่ยนะ มียอดเขาทั้งหมด 84,000 ยอด เรามีเวลาแค่3 คืน ไอ้อสุเรศมันทำแบบนี้ต้องการบีบบังคับให้เราพาชิโร่ไปคืนให้กับมันนะดิ
เราต้องหาตัวมันให้พบ แต่ผมจะใช้หน้าเลย บังคับให้มันถอนคำสาปให้คุณ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะ เสียงอะไรอุ้มสม
เสียง ไอ้ เสียงนี้มันดุราชสีห์หนึ่งในราชสีห์ที่ดุที่สุดในป่าหิมพานต์นะผู้กอง
ไม่ต้องกลัวหรอก เรามีนาค
ที่นี่เป็นเขตราชสีห์ นาคไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จะรับมือมันได้
ตอนนี้มีทางเดียวที่จะรอดอะผู้กอง เปลี่ยนเถอะ รีบตามเรามานะ อย่าให้หลงกันนะเร็ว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  เฮ้ยตามมาเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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 เฮ้ย ตามมาเร็วเร็ว วาย เอ้า หายไปไหนกันหมดบอกให้ตามมาติดๆไงเล่า ชิโร่ ผู้กอง ชิโร่
อุ้งสมหายไปไหนแล้วอะ
สงสัยหลงแล้วแน่เลย
อุ้มสอง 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 อุ้มสอง
ชิโร่ ตัสวิน
นี่ เจ้ายังไม่ออกไปจากป่าหิมพานต์อีกเหรอ
นั่งก่อน
ที่เนี่ยไม่ใช่ถิ่นของราชสีห์แล้วพวกเจ้าสองคนปลอดภัยแล้ว
เราขอบใจมากนะตัสวิน
ข้าเองก็ไม่ใช่ครุฑไร้น้ำใจที่ไหนหรอก ข้าก็แค่ตอบแทนพวกเจ้าสองคนช่วยชีวิตข้าข้าก็ช่วยชีวิตพวกเจ้ากลับ เพียงเท่านี้ข้าก็ไม่เป็นหนี้พวกเจ้าแล้ว แล้วอย่างหนึ่งนะ ในป่าหิมพานต์แห่งเนี้ยไม่มีที่ที่ใดหรือว่าสัตว์ตัวใดที่ข้าไม่รู้จักหรอก อย่างเช่น บรรดุราชสีห์ข้าเนี่ยสนิทกับพวกเขามากเลยนะเพียงแค่ข้าบอกว่าเนี่ยพวกเจ้าสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนข้าเขาก็ไม่กล้ายุ่งกับพวกเจ้าแล้วงั้นข้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนตัสวิน ถ้าเจ้ารู้จักสัตว์ในหิมพานต์ดี ได้โปรด ช่วยเราตามหาอุ้มสม แล้วก็ผู้อสูรด้วยได้ไหม
แต่มันไม่ใช่ธุระข้า เพียงแค่ข้าช่วยชีวิตเจ้าข้าก็ไม่เป็นหนี้กรรมพวกเจ้าแล้วข้ากลับก่อนนะ
เราขอร้องนะตัสวิน ครุฑ เป็นพาหนะของพระนารายณ์ ย่อมต้องมีจิตใจดี การที่เจ้าได้ช่วยเหลือมนุษย์ ก็เหมือนการสร้างกุศลอันแรงกล้า เจ้าเติบโตไป ก็จะได้เป็นครุฑที่มากบารมี
พี่สาวคนนี้รู้เรื่องข้าเยอะจริงๆเลยนะ แถมกลิ่นกายก็หอม ข้าถามจริงๆอ่ะ เจ้าอ่ะเป็นมนุษย์หรือเปล่า
ชิโร่ไม่ใช่มนุษย์อย่างเราหรอก เธอเป็นนางฟ้า แต่เธอทำผิดกฎสวรรค์ เลยถูกสาปให้กลายเป็นมนุษย์
นางฟ้าถูกสาป โหข้าว่าแล้วเชียวว่าทำไมหน้าตาพี่เขาเนี่ยถึงสวยผิดมนุษย์มนา ชักสนุกแล้วสิ ไหนๆปีกของข้าก็ยังบินกลับวิมานฉิมพีไม่ได้ ข้าจะช่วยพวกเจ้าเป็นการแก้เบื่อของข้าแล้วกัน แต่ว่าพวกเจ้าต้องเล่ามาก่อนนะว่าทำไมพวกเจ้าถึงเข้ามาในป่าหิมพานต์แห่งนี้ได้และทำไมต้องตามหาอสูรด้วย
ความรักเอ่ยเธอเกิดมาที่ใคร
พวกอาชญากรข้ามชาติ
จะพาหัวใจให้
มันกำลังตามล่าตัวคุณป๋าอยู่
ฉันจะต้องสืบให้ได้ว่าพ่อของคุณหนีไปกบดานอยู่ที่ไหน
ใจจะบิน